สวัสดีค่ะ เป้นะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำสถาบันตรวจสอบและวิจัยวัตถุโบราณอมตะสยามค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำหนึ่งเครื่องที่ใช้สำหรับการตรวจอายุวัตถุโบราณนะคะ เครื่องนี้มีชื่อเครื่องว่า ICP-MS ค่ะ โดยมีการเพิ่มระบบ การระเหิดของแข็งเข้ามานะคะ โดยเริ่มต้นจากการใส่ตัวอย่างลงไปนะคะ เราใส่ตัวอย่างลงไปค่ะ นี่นะคะ ซึ่งตัวอย่างที่ใส่เนี่ยจะเป็นตัวอย่างแล้วก็สาร standard นะคะ ตัวมาตรฐานสารมาตรฐานนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมากำหนดจุดนะคะโดยโปรแกรม ซึ่งจะกำหนดจุดเป็นเส้นค่ะ2เส้นต่อ1ตัวอย่างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสั่งให้เครื่อง run ค่ะ เครื่องเนี่ยก็จะยิงเป็นเลเซอร์ลงบนผิวนะคะ ตามรอยเส้นของเราเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยผิวส่วนที่ถูกยิงเนี่ยเขาก็จะระเหิดเป็นไอออนเข้าเครื่องนี้ แล้วก็วิเคราะห์ออกมาว่า ใช่ค่ะเดินตามสายเข้าเครื่องนี้ แล้ววิเคราะห์ออกมาเป็นกราฟลักษณะนี้นะคะ ก็จะได้มาว่าความเข้มข้นของไอโซโทปรังสีทั้ง 3 ตัวเท่าไหร่โพแทสเซียมเท่าไหร่ทอเรียมเท่าไหร่และยูเรเนียมเท่าไหร่ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ความเข้มข้นนี้ค่ะ ไปหาว่ารังสีต่อปีเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งรังสีต่อปีเนี่ยเป็นหนึ่งค่าที่ใช้ในการหาอายุ ส่วนอีกห้องหนึ่งเป็นห้องมืดนะคะ ค่าจากห้องมืดเนี่ยจะให้ค่ามาว่าวัตถุมีความเก่าไหม รังสีสะสมเท่าไหร่ ซึ่งเราจะใช้รังสีสะสมกับรังสีต่อปีเอามาหารกันให้ได้เป็นค่าอายุค่ะ ซึ่งสามารถใช้หาตัวอย่างที่มีลักษณะเป็นผลึกโครงสร้างได้นะคะ อย่างเช่นพวกเครื่องปั้นดินเผา กำแพงตลอดจนพระเครื่องค่ะ